สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ห้าร้อยสิบเก้า พี่ใหญ่ต้วน ใบหน้างามหมดจดของเฟิ่งเทียนหวู่เผยความเอียงอายออกมาอย่างไม่รู้ตัว เมื่อเห็นร่างชายหนุ่มชุดม่วงที่นางเฝ้าคิดถึงและคะนึงหาทุกวี่วันพวงแก้มยังขึ้นสีแดงระเรื่อปานจะมีหยาดโลหิตผุดซึม ยามเมื่อโฉมงามปานล่มเมืองอย่างเฟิ่งเทียนหวู่เผยความเอียงอายเช่นนี้ทำให้ทุกผู้คนที่เห็นยังอดไม่ได้ที่จะใจเต้นไปไม่เป็นจังหวะในใจล้วนบังเกิดจิตคิดอยากอบกอดใคร่ถนอมคอยดูแลปกป้องนางขึ้นมา เทียนหวู่ต้วนหลิงเทียนคลี่ยิ้มสดใสสองตาจับจ้องมองไปยังดารุณีน้อยชุดแดงเบื้องหน้าด้วยแววตาเต็มไปด้วยความรัก การก่อนนั้นเขาไม่ค่อยแน่ใจในความรู้สึกของตัวเองสักเท่าไรยามเมื่อได้พบกับเฟิ่งเทียนหวู่อย่างไรก็ตามมันไร้ความอึดอัดใจอะไรและยิ่งมาก็ยิ่งสนิทสนมกันมากขึ้นทว่าหากจะกล่าวถึงความรู้สึกรักชอบเชิงหนุ่มสาวนั้นยังไม่ได้พลีบานอะไร ทว่าทุกครั้งที่เขาหวนนึกย้อนกลับไปในช่วงแรกที่เข้ามายังขุมทรัพย์จักรพรรดิแห่งนี้และได้รู้ถึงการกระทำของเทียนหวู่ที่กล้าโดดลงหุบเหวติดตามเขากับสื่อชางลงมาโดยไม่สนความปลอดภัยของตัวเองงใจเขาก็อดไม่ได้ที่จะหวั่นไหวขึ้นมา จะอย่างไรเสียใจของเขาก็ไม่ได้สร้างมาจากหินผาเหล็กกล้าอะไร เช่นนั้นแล้วจะประทับใจกับการกระทำโดยไม่ห่วงชีวิตของนางก็ไม่แปลก หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นกล่าวได้ว่าสถานะของเฟิ่งเทียนหวู่ในใจเขามันได้เปลี่ยนไปแล้วอย่างสิ้นเชิงคงเหลือเพียงแค่ก้าวสุดท้ายอีกก้าวเท่านั้นก่อนที่สองใจจะกลับกลายเป็นหนึ่งเดียว เอ๊ะพลังวิญญาณต้วนหลิงเทียนแผ่พุ่งออกไปอย่างถึงพลังทั่วร่างของเฟิ่งเทียนหวู่ตามธรรมชาติและนั่นทำให้เขารู้สึกประหลาดใจกับบางสิ่ง ด่านพลังเฟิ่งเทียนหวู่ทะลวงไปยังหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่สี่แล้ว แต่ถึงแม้ว่านางจะบังเกิดความก้าวหน้าจากด่านพลังหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่สามของนางนั่นก็ยังไม่มากพอที่จะทำให้เขาตกใจอะไร สิ่งที่ทำให้เขาชะงักค้างและอื้ออะอึงอไปณนกลับเป็นคลื่นพลับงงผลานเผาที่แผ่ซ่านออกจากร่างเฟิ่งเทียนหวู่จางๆไอพลังผลานเผานั่นคล้ายมันกำลังซุกซ่อนอยู่ในร่างของเฟิ่งเทียนหวู่อย่างเงียบงันหากแต่กลับคุกรุ่นคล้ายแทบอดไม่ไหวจะแผ่พุ่งออกมาเผาพลังวิญญาณของเขาให้มอดไม่เป็นจุน บ้าน่านี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่สีหน้าต้วนหลิงเทียนมืดลงทันใด ยังเข้มขึงเผยความตึงเครียดเขาไม่รอช้ารีบถอนรั้งพลังวิญญาณกลับมาทันทีความรู้สึกที่เขาสัมผัสได้จากไอพลังในร่างของเฟิ่งเทียนหวู่นั้นประหนึ่งอสูรอัคคีกำลังที่หลับไหลอยู่ในร่างของนางก็ไม่ปาน และยามเมื่ออสูรอัคคีตนนั้นตื่นขึ้นมาเกรงว่าเฟิ่งเทียนหวู่คงได้ตายแน่ ต้วนหลิงเทียนมั่นใจในเรื่องนี้นัก บัดซบนี่มันพลังของร่างจิตวิญญาณแห่งธาตุไฟไงเจอเรื่องที่ไม่ทันตั้งตัวเช่นนี้ต้วนหลิงเทียนเองก็คาดเดาอะไรไม่ถูกแต่เหมือนจะมีความเป็นไปได้เพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่นี่มันอะไรกันแน่เทียนหวูก็เพิ่งจะอายุยี่สิบหกปีไม่ใช่หรือไงยังสมควรต้องเหลืออีกสี่ปีก่อนที่ร่างจิตวิญญาณแห่งธาตุไฟจะตื่นขึ้นมาไม่ใช่หรือต้วนหลิงเทียนงุนงงไม่น้อย หรือว่าเทียนหวูไปพบเจออะไรเข้าในขุมทรัพย์ลับจักรพรรดินี่กันถึงทำให้พลังเพลิงของร่างจิตวิญญาณแห่งธาตุไฟไม่เสถียรขึ้นมาแบบนี้ยิ่งคิดต้วนหลิงเทียนก็ยิ่งเครียดมากขึ้นเรื่อยๆช่างเป็นสตรีที่งดงามนักการปรากฏกายของเฟิ่งเทียนหวู่ย่อมดึงดูดความสนใจของเผิงเป่าและสัวเยเวียรวมถึงชายหนุ่มอีกสองคนที่ลอยอยู่ไกลห่างทันที ตอนนี้สายตาที่ทั้งหลายมองไปยังเฟิ่งเทียนหวู่ยังเผยความสนใจในตัวนางออกมาอย่างชัดเจน พวกมันเองก็ได้เห็นอิสตรีงดงามมาก็มาก หากแต่นี่เป็นครั้งแรกที่พวกมันบังเกิดความสนใจเช่นนี้ทำให้พวกมันอดไม่ได้ที่จะรู้สึกประทับใจในตัวนางเล็กน้อย น้องหลิงเทียนเจ้านับว่ามีวาสนายิ่งกระทั่งเผิงเป่าเองยังตะลึงกับความงามของเฟิ่งเทียนหวู่และมันย่อมสังเกตเห็นชัดเจนดีว่าสายตาที่เฟิ่งเทียนหวู่ใช้มองต้วนหลิงเทียนนั้นมันเต็มไปด้วยความรักและความคิดถึง พอเห็นเช่นนี้มันก็อดไม่ได้ที่จะบังเกิดความอิจฉาอยู่บ้าง แต่อย่างไรเสียมันก็รู้สึกยินดีกับต้วนหลิงเทียนเช่นกัน ถึงแม้ว่ามันจะได้พบกับต้วนหลิงเทียนแค่ไม่นานแต่นิสัยกับบุคลิกของอีกฝ่ายก็ถูกชะตาและละม้ายคล้ายมันไม่น้อย เฮ้อสัวเยเวียแค่นเสียงสบทออกมาขณะมองไปยังต้วนหลิงเทียนในน้ำเสียงยังแฝงความอิจฉามาอย่างยากปกปิด หลังจากที่มันค้นพบอัตลักษณ์ของต้วนหลิงเทียนมันก็คิดลงมือสังหารอีกฝ่ายพร้อมแย่งชิงเศษความลึกล้ำที่อยู่ในมือต้วนหลิงเทียนมาครองทันที หากแต่มันก็จำต้องล้มเลิกความคิดดังกล่าวไปในทันใดเพราะอีกสอง คนที่ลอยอยู่ไกลๆเองก็หันมาสนใจต้วนหลิงเทียนแล้วเช่นกันและในบรรดารุ่นเยาว์ของทะเลทรายตอนเหือแห่งนี้ก็มีแต่ทั้งสองคนนั่นที่มีพลังฝีมือไล่เลี่ยกับตัวมัน มันรู้ตัวดีว่าหากมันเริ่มลงมือลงไม้กับต้วนหลิงเทียนเมื่อไหร่ย่อมดึงดูดความสนใจของทั้งสองคนนั่นแน่แท้และอีกฝ่ายต้องเข้าร่วมการต่อสู้แย่งชิงแน่ๆและหากเกิดเรื่องราวเช่นนั้นก็มีโอกาสสูงไม่น้อยที่มันจะไม่ได้รับอะไรเลย ในขณะเดียวกันกับที่ต้วนหลิงเทียนคิดจะถามเฟิ่งเทียนหวู่ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับร่างจิตวิญญาณแห่งธาตุไฟของนางตั้งแต่เข้ามายังขุมทรัพย์จักรพรรดิครั้งนี้นั้นเองพลันบังเกิดเสียงหนึ่งลั่นดังมาจากอุโมงค์ห่างไกล ต้วนหลิงเทียนที่แท้ประสบยังมีชีวิตอยู่จริงๆฟุบ ภายใต้สายตาของทุกคนร่างหัวโล้นในชุดจีวรพลันเหินบินมาจากปากอุโมงค์หนึ่งของถ้ำมหึมาท่าร่างของมันรวดเร็วไม่น้อยเพียงพริบตาก็มาหยุดลอยล่องกลางหาวไม่ไกลจากต้วนหลิงเทียนเท่าไหร่ เฉวียนเปยต้วนหลิงเทียนโค้งคิ้วขึ้นก่อนจะเผยยิ้มบางๆออกมาเมื่อเห็นหลวงจีนหนุ่มเบื้องหน้าแน่นอนว่าข้าต้องยังไม่ตาย เพราะพวกเรายังไม่ได้บรรลุข้อตกลงนัดหมายนั่น เฉวียนเปยเป็นอัจฉริยะที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดารุ่นเยาว์ของวิหารเมฆสุญญตายังเป็นหลวงจีนหนุ่มที่ทำสัญญาประลองกับต้วนหลิงเทียนเอาไว้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันในป้อมหมาป่านพา ประสบว่าอย่างไรหากพวกเราจะมาบรรลุข้อตกลงดังกล่าวนั่นเสียตอนนี้เลยเฉวียนไปรีตาลงค่อยๆกล่าวคำใบหน้ายังคงฉาบไปด้วยรอยยิ้มตลอดเวลาอาตมาเองก็สนใจเศษความลึกล้ำในมือประสบไม่น้อย เศษความลึกล้ำ หากตอนแรกที่เฉวียนไปเรียกขานามต้นหลิงเทียนออกมาเสียดังนั้นทำให้หน้าสวยเยเวียเริ่มมืดลงแล้วพอมาได้ยินวาจาท้ายประโยคของเฉวียนไปเข้าไปอีกหน้ามันก็ทะมึนดำขึ้นมาทันที เพราะตอนที่เฉวียนไปเรียกต้วนหลิงเทียนครั้งแรกมันก็เหลือบไปเห็นว่าคนของนิกายเมฆเหินกับวังอุดรธมินเบนสายตามามองต้วนหลิงเทียนอย่างพร้อมเพรียง ทว่าพวกมันยังไม่ลงมือทำอะไร ทว่าพอเฉวียนไปกล่าวคำเศษความลึกล้ำออกมา ก็เห็นได้ชัดนักว่าพวกมันคิดอะไรเพราะลูกตาของพวกมันแทบจะยิงลำแสงความร้อนออกมาได้รอมร่อ เสร็จกันใจสวยเยเวียร่วงไปอยู่ที่ตาตุ่ม เรื่องที่มันไม่อยากให้เกิดที่สุดกลับเกิดขึ้นแล้ว ฟุบฟุบ และพอสิ้นคำเฉวียนไปทั้งสองร่างดังกล่าวก็ลงมือเคลื่อนไหวทันที เสื้อผ้าของพวกมันสั่นไหววูบหนึ่งก่อนที่ร่างจะอันตรธานหายไปในอากาศและเมื่อพวกมันปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งก็ไปหยุดอยู่ใกล้ๆต้วนหลิงเทียนเสียและสองตายังเพ่งมองมาเขม็ง เรียกว่าตอนนี้สองตาของพวกมันลุกวาวส่องแสงไม่คล้ายชมมองผู้คนแต่กำลังมองสมบัติล้ำค่ามากกว่า เจ้าคือต้วนหลิงเทียนใช่หรือไม่ ศิษย์ขุมพลังชั้นสามที่ถือครองเศษความลึกล้ำคนนั้นน่าหรือ ทั้งคู่จับจ้องมองอย่างต้วนหลิงเทียนทั้งกล่าววาจาออกมาแทบจะพร้อมเพรียงกันประหนึ่งจะนัดกันมาก็ไม่ปาน ด้านเฟิ่งเทียนหวูนั้นเดิมทีก็คิดมองสบตากับบุรุษที่นางหลงรักอย่างเงียบงันซึมซาบกับห้วงเวลาแห่งความสุขนี้ให้เนิ่นนานทว่าพอเสียงสองเสียงที่ดังระคายหูปานอีการ่ำร้องก็ดังแทรกขึ้นมาทำให้ห้วงเวลาแห่งความสุขของนางต้องพังทลายไปหน้านางเปลี่ยนสีทันที ทว่าขณะที่เฟิ่งเทียนหวูกำลังจะระเบิดลงนั้นเองเสียงอ่อนโยนพลันดังขึ้นในหูของนางทำให้นางสงบลงไม่น้อย เทียนหวูเจ้าไปพบอะไรในขุมทรัพย์ลับจากพดกรมากันแน่ทำไมข้ารู้สึกว่าพลังของร่างจิตวิญญาณแห่งธาตุของงอเจ้ากลับไม่สงบเหมือนในกาลก่อนน้ำเสียงอ่อนโยนแฝงเร้นไปด้วยความกังวลทำให้อารมณ์ของเฟิ่งเทียนหวูเย็นลงไม่น้อยแถมนางยังเขินจนแทบอายม้วนหน้าแดงปานจะคั้นได้เป็นหยดหยาดโลหิต ความรู้สึกของการได้รับความดูแลเอาใจใส่นั้นดีนักยิ่งไม่ต้องกล่าวถึงความห่วงใยเอาใจใส่จากคนที่นางรัก อื้อเฟิ่งเทียนหวูส่งเสียงตอบกลับด้วยการส่งเสียงผ่านพลังงานต้นกำเนิดทันทีไม่นานมานี้ข้าได้รับเศษความลึกล้ำมาชิ้นหนึ่ง ยังเป็นเศษความลึกล้ำไฟระดับราชันขั้นที่เก้า ลูกตาต้วนหลิงเทียนหดแคบลงทันใดเมื่อได้ฟังคำเทียนหวูจนจบ พื้นที่รอบนอกของขุมทรัพย์ลับจักรพรรดินั้นมีเศษความลึกล้ำระดับราชันอยู่แค่ห้าชิ้นเท่านั้นและก่อนหน้าเขาก็กำลังสงสัยอยู่พอดีว่านอกจากเขาที่ได้ไปสามแล้วอีกสองชิ้นนั้นใครกันแน่ที่ได้ไปครอง มาตอนนี้เขารู้แล้วว่าหนึ่งในนั้นกลับเป็นเฟิ่งเทียนหวูนี่เอง มันยังเป็นเศษความลึกล้ำไฟระดับราชันขั้นที่เก้าอีกด้วยต้วนหลิงเทียนตะลึงไปแล้วจริงๆ ต้องดูด้วยว่า เศษความลึกล้ำที่เขาได้รับมานั้นที่ดีที่สุดก็เป็นแค่เศษความลึกล้ำระดับราชันขั้นแปดเท่านั้นมันไม่อาจเทียบกับเศษความลึกล้ำระดับราชันขั้นที่เก้าได้เลย ตอนที่ข้าถือมันไว้ในฝ่ามืออยู่ดีๆมันก็บาดมือข้าก่อนที่จะละลายกลายเป็นของเหลวแล้วเข้าสู่ร่างกายองข้าทางปากแผลเสียงของเฟิ่งเทียนวูหยุงถูกส่งมาไม่หยุดต้วนหลิงเทียนเองก็ตั้งใจฟังทุกรายละเอียดไม่ให้ตกหล่นอะไร เรื่องนี้นับเป็นความลับอันยิ่งใหญ่ของเฟิ่งเทียนวูก็ว่าได้ อย่างไรเสียต่อหน้าต้วนหลิงเทียนแล้วเฟิ่งเทียนวูก็บอกกล่าวออกมาทุกสิ่งไม่มีปิดบัง ใบหน้าของต้วนหลิงเทียนยิ่งยิ่งเปลี่ยนเป็นจริงจังเคร่งขรึมเมื่อได้ฟังเรื่องที่เฟิ่งเทียนวูเล่าออกมา เทียนวูสามารถเข้าใจความลึกล้ำไฟระดับราชันขั้นที่หนึ่งได้แล้วใจต้วนหลิงเทียนเริ่มเต้นไม่เป็นจังหวะ ในฐานะจอมยุทธแล้วการเข้าใจความลึกล้ำไฟระดับราชันขั้นที่หนึ่งถือเป็นเรื่องอันประเสริฐทว่านั่นไม่ใช่กรณีของเฟิ่งเทียนวูที่มีร่างจิตวิญญาณแห่งธาตุไฟ ถ้าเป็นจอมยุทธทั่วไปคงไม่มีทางเปลี่ยนเศษความลึกล้ำไฟระดับราชันขั้นเก้า ให้กลายเป็นของเหลวแล้วดูดซาบได้ต้นเหตุเรื่องอัศจรรย์ทั้งหมดสมควรเป็นพลังอำนาจลี้ลับของร่างจิตวิญญาณแห่งธาตุไฟ ต้วนหลิงเทียนค่อนข้างมั่นใจในเรื่องนี้ ข้าไม่รู้ว่าเรื่องประหลาดพันนี้จะเคยมีอยู่ในความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดหรือเปล่าต้วนหลิงเทียนที่อึ้งค้างไปด้วยกังวลไม่นานก็คืนสติและรีบค้นหาในความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดที่อยู่มาสองช่วงชีวิตทันทีพยายามค้นหาคำตอบของเรื่องประหลาดนี้ เขารู้สึกสังหรณ์ว่าการเปลี่ยนแปลงไปของเศษแนวคิดในร่างเฟิ่งเทียนหวู่นั้นไม่ใช่เรื่องดีและการที่นางสามารถเข้าใจความลึกล้ำไฟดับราชันขั้นที่หนึ่งได้นั้นก็ไม่ถือเป็นเรื่องที่มีประโยชน์ต่อนางแต่อย่างไร ต้วนหลิงเทียนกับเฟิ่งเทียนหวู่ลอยร่างสนทนากันด้วยการส่งเสียงผ่านพลังงานต้นกำเนิดทำให้ทั้งสองคล้ายจะลอยอยู่เงียบๆไม่ได้แยแสคำถามจากคนของนิกายเมฆเหินและวังอุดรธมินแม้แต่น้อย ใบหน้าของชายร่างสูงล่ำกำยำจากนิกายเมฆเหินและชายหนุ่มชุดเขียวของวังอุดรธมินถึงกับมืดดำลงทันใด ฮ่าฮ่าเหลยจงชวีชิงดูเหมือนว่าเจ้าหนุ่มนั่นจะไม่เห็นหัวพวกเจ้าเลยนะ ตอนนี้สัวเยเวียถึงกับระเบิดเสียงหัวเราะออกมาดังลั่นอย่างสะใจเหลือบมองไปยังร่างคู่แข่งทั้งสองด้วยความเยาะเย้อ เหลยจงคือยอดฝีมืออันดับหนึ่งของรุ่นเยาว์นิกายเมฆเหินทั้งยังเป็นศิษย์ส่วนตัวของราชันยุทธของนิกายเมฆเหิน ส่วนอีกคนอย่างชวีชิงนั้นก็เป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่งของวังอุดรธมินเช่นกันและเป็นศิษย์เอกของเจ้าวังอุดรธมินชวีชิงรู้สึกขัดใจขึ้นมาตะหงิดหงิดเมื่อได้ยินวาจาเสียดสีของสัวเยเวียเห็นได้ชัดว่ามันรู้ดีว่าสัวเวียจงใจหยันหยามมันนั่นกลับทำให้มันกลับมาสงบจิตใจได้อย่างรวดเร็วรีบระงับอารมณ์ใดๆเอาไว้ไม่ให้หัวร้อนบ้าจี้ทำอะไรไปเพราะคำอีกฝ่าย สัววะ ตรงกันข้ามกับชวีชิงอย่างสิ้นเชิงหน้าเหลยจงนั้นเปลี่ยนไปเป็นร้ายแรง แต่เดิมตัวกล้ามเนื้อเช่นมันก็นับว่าอารมณ์ร้อนนักย่อมไม่อาจสงบจิตใจอยู่ได้สืบไปหลังจากได้ยินวาจาเสียดสีของสัวเยเวีย มันลงมือในฉับพลันอย่างเกรี้ยวกราดพุ่งเข้าหาต้วนหลิงเทียนอย่างเร็วด้วยสภาวะดุร้ายร่างหนาสูงใหญ่หากแต่ยังฉับไวปานกระต่ายเปรียว ฟุ่งขณะที่เหลยจงพุ่งร่างออกไปเปลวเพลิงสีขาวราวน้ำนมก็ปะทุออกทั่วร่าง พริบตาต่อมาเพลิงขาวที่ทะลักออกทั่วร่างก็กลับกลายเป็นเปลวไฟสีแดงฉานคลุมฟ้าร่างมันคล้ายกลับกลายเป็นสุรเพลิงหยับไห่พุ่งทะยานข้ามฟ้าหมายกลืนกินต้วนหลิงเทียนไปในคำเดียว สัววะ เหลยจงที่ทั่วร่างท่วมท้นไปด้วยเพลิงคลุมครอบประหนึ่งเทพอัคคีคืนชีพซัดหมัดออกไปทันใดหมัดเพลิงดั่งอุกกาบาตไฟยิงพุ่งออกไปทันทีคลื่นลมยังม้วนวนปั่นป่วนเสียงอากาศแตกระเบิดดังสนั่น พร้อมเสียงระเบิดดังก้องไอร้อนระอุก็สาดซัดออกไปทั่วอาณาบริเวณ ความว่างเหนือร่างเหลยจงเริ่มปั่นป่วนปฐมพลังฟ้าดินเริ่มควบรวมฉายปรากฏการณ์ท่ามกลางสวรรค์และโลก ตอนแรกก็ปรากฏเป็นเงาร่างมังกรโบราณหกร้อยตัวต่อมาก็ปรากฏเพิ่มอีกห้าร้อยตัว ผันแปรธรรมชาติขั้นที่สี่ แนวคิดไฟขั้นสูงระดับ สี่ ช่องว่างระหว่างผันแปรธรรมชาติขั้นที่สามและขั้นที่สี่นั้นประหนึ่งหุบเหวลึกกว้างที่กั้นแบ่งสองฟากฝั่งยากจะข้ามผ่านได้ง่ายๆจอมยุทธผันแปรธรรมชาติขั้นที่สามยามใช้พลังงานต้นกำเนิดเต็มที่มีความแข็งแกร่งเทียบเท่ามังกรโบราณสี่ร้อยตัวเท่านั้น หากแต่จอมยุทธผันแปรธรรมชาติขั้นที่สี่ยามปลดปล่อยพลังงานต้นกำเนิดทั้งหมด ความแข็งแกร่งจะเทียบเท่ากับมังกรโบราณถึงหกร้อยตัวซึ่งมากกว่าก่อนหน้าถึงสองร้อยตัว ฮู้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  แรงระเบิดของอากาศซัดกวาดไอระอุร้อนลวกออกไปทั่วอาณาบริเวณผู้คนที่อยู่ในที่เกิดเหตุเริ่มรู้สึกราวกับถูกคลื่นความร้อนสาดซัดแผดเผาความรู้สึกดังกล่าวยังทำให้อึดอัดไม่น้อย เหลยจงมันลงมือจู่โจมต้นหลิงเทียนอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยไม่ได้ใช้อาวุธวิญญาณแต่อย่างไร บางทีในสายตาของมันกับอีแค่รุ่นเยาว์ของขุมพลังชั้นสามคงไม่คู่ควรให้มันใช้ศาสตราวิญญาณ นอกจากนี้มันยังคิดว่าตัวเองโชคดีไม่น้อยที่สามารถชิงลงมือจู่โจมต้นหลิงเทียนได้ก่อนใครและจะเป็นผู้รับเศษความลึกล้ำไปครอง สัววะ เงาร่างมังกรโบราณหนึ่ง หนึ่งร้อยตัวเหนือร่างเหลยจงเหินทะยานตามหมัดเพลิงถมฟ้าซัดพุ่งไปยังต้นหลิงเทียนอย่างเกรี้ยวกราดปานกระสุนปืนใหญ่คล้ายมันคิดจะบดขยี้ระเบิดร่างต้นหลิงเทียนในหนึ่งหมัด เฟิ่งเทียนบูตอบสนองเรื่องราวในฉับพลันหน้านางเปลี่ยนไปทันใดตะโกนออกเสียงดังพี่ใหญ่ต้นระวัง และขณะที่นางกล่าวเตือนต้นหลิงเทียนนั้นเองดวงตาของนางก็กลายเป็นแดงฉานปานโลหิตทั่วร่างประตูไอพลังหน้าหวั่นหวาดสะกดข่มในบรรยากาศ ทันใดนั้นปรากฏเพลิงระอุม้วนวนลุกท่วมร่างเฟิ่งเทียนหวูในฉับพลันความว่างเหนือร่างของนางเริ่มปั่นป่วนรุนแรงปฐมพลังฟ้าดินมหาศาลเริ่มควบรวมจับตัวปรากฏการณ์ท่ามกลางสวรรค์และโลกค่อยๆก่อเกิดครั้งใหญ่ปานจะมีเงาร่างมังกรโบราณผุดโผล่ออกมา หนึ่งถึงสองพัน ตัว ไม่เป็นไรเทียนหวูแค่นี้ข้าจัดการได้ในขณะที่เพลิงระอุละวกร้อนปรากฏขึ้นอย่างไม่อาจควบคุมท่วมร่างเฟิ่งเทียนหวูเสียงผ่านพลังงานต้นกำเนิดเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นในหูนางน้ำเสียงยังเปี่ยมความมั่นใจถึงที่สุด ตัวนางเองก็บังเกิดความเชื่อมั่นในตัวเจ้าของเสียงอย่างไม่คิดแคลงใจ ภายใต้สายตาของทุกคนต้นหลิงเทียนที่ไม่ได้แยแสหรือร้อนรนอะไร เพียงหันกลับมามองหมัดพลังของเหลยจงเขายกมือขึ้นก่อนที่จะชกหมัดออกไปอย่างไร้เรื่องราวหมายสวนปะทะหมัดอันเปี่ยมล้นไปด้วยสภาวะแกร่งกร้าวปานกระสุนของเหลยจงด้วยหมัดที่ต่อยออกไปลวกๆสู้มม ทันทีที่หมัดต้วนหลิงเทียนชกสวนออกไปไอพลังสีขาวราวนำนมก็ปะทุออกท่วมร่างมันแปรเปลี่ยนเป็นมวลพลังสีกากีอันสุดไพศาลที่เจือไปด้วยอัศนีสีม่วงและสายลมเขียวคราม นอกจากนั้นตัวหมัดยังคล้ายมีปราณกระบี่ฉาบเคลือบไอพลังก่อร่างดั่งกระบี่เล่มหนึ่งคลุมครอบไว้อีกชั้นเป็นแนวคิดกระบี่ที่น่ากลัวนัก ปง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  หมัดต้วนหลิงเทียนชกแหวกฟ้าผ่าอากาศรุนแรงลมระเบิดแตกกระจายเสียงสนั่นปานปืนใหญ่ในสนามรบหลายตัวถูกจุดยิงติดติดกัน ยิ่งไปกว่านั้นคลื่นพลังยังซัดกวาดออกไปทุกทิศทางค่อยบังเกิดเป็นสายลมยะเยือกปะทะหักล้างกับสายลมร้อนลวกของเหลยจง ยามเมื่อคลื่นพลังทั้งสองปะทะกันเช่นนี้ก็บังเกิดเสียงระเบิดดังขึ้นไม่หยุดเสื้อผ้าชุดคลุมของผู้คนโบกสะบัดพระอือตามสายลมคลั่งหากแต่ไร้ผู้ใดมัวมาสนใจเรื่องราวดังกล่าว ลูกตาทั้งหลายเล็งเขม็งไปยังหมัดของทั้งสองที่ใกล้ปะทะกันเต็มที กล่าวให้ชัดคือทั้งหลายสนใจนักว่าหมัดผู้ใดจะอยู่หมัดผู้ใดจะพ่าย สู้มม เปลวเพลิงลุกโหมท่วมร่างเหลยจงหมัดของมันประหนึ่งอัดแน่นไปด้วยความเกรี้ยวกราดของเทพอัคคียิงพุ่งแหวกทะลุฟ้าปลดปล่อยไอพลังแผดเผาร้อนแรงโถมไปหมายคลุมกลืนร่างต้วนหลิงเทียน คลื่นนน เสื้อคลุมต้วนหลิงเทียนโบกสะบัดเป็นลอนคลื่นหมัดอันเปี่ยมล้นไปด้วยพลังงานต้นกำเนิดและแนวคิดสี่ชนิดพุ่งทะลวงออกไปอย่างไร้เรื่องราว ปังงงง หมัดทั้งสองปะทะกันอย่างจังแรงปะทะอันมหาศาลถูกเผยให้เห็นในรูปเสียงดังสนั่นสถานแก้วหู คลื่นอากาศแตกระเบิดสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่ามันปะทุออกมาเป็นวงพลังทรงกลมกวาดกระจายไปทั่วทิศ ผู้ที่มีด่านพลังฝึกปรืออ่อนได้อย่างหวงตาหนิวซูหลี่และจางโฉยงถึงกับต้องผงะถอยออกไปหลายก้าวใหญ่ พวกมันยังสัมผัสได้ชัดถึงมวลพลังร่างที่กำลังปั่นป่วนบัดเดียวปะทุขึ้นบัดเดียวถดถอยลง นี่เพราะพวกมันได้รับผลกระทบจากไอพลังสะท้อนไม่น้อย แข็งแกร่งยิ่งนักเมื่อพวกมันเห็นว่าหมัดของต้วนหลิงเทียนกลับสามารถต้านทานหมัดของเหลยจงได้อย่างไม่แพ้พ่ายถดถอย แม้จะเป็นหมัดที่ชกออกมาส่งๆอย่างไร้เรื่องราวก็ตามทั้งสามคนไม่เว้นห่วงต้าหนิวก็รู้สึกพอได้สงบใจลงบ้างกระทั่งมวลพลังทั้งคลื่นลมที่ปั่นป่วนในร่างก็เริ่มทรงตัวหักแต่ลูกตากลับทอประกายสุขใส เปรี้ยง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 ณจุดปะทะระหว่างหมัดของต้วนหลิงเทียนกับหมัดของเหลยจงบังเกิดคลื่นพลังปะทุกระจายออกไม่หยุดสายลมรุนแรงซัดออกมาระลอกแล้วระลอกเล่า ผึงเพีย ทันใดนั้นเชือกรัดผมของต้วนหลิงเทียนและเหลยจงพลันขาดลงพร้อมกันผมยาวสลวยของทั้งคู่กระพือเล่นลมมองไปยังคล้ายอสรพิษมินตัวน้อยเลื้อยละเล่น ปัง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  มวลพลังของทั้งสองยังเปล่งออกมาปะทะหักล้างกันไม่หยุดเสียงดังสนั่นเกิดขึ้นเป็นชุดๆมิคาดหมัดทั้งคู่กลับมีพลังทัดเทียมกัน ปะ เป็นไปได้ยังไงกันลูกตาสวยเยเวี่ยหดแคบลงโดยพลันเมื่อเห็นภาพการปะทะเบื้องหน้ากลางหน้าผากคล้ายผุดคำเหลือเชื่อขึ้นมา นี่เพราะมันยากจะทำใจเชื่อได้ลงคอว่าเรื่องราวเบื้องหน้าเป็นความจริง ต้วนหลิงเทียนนั่นมันเป็นแค่ศิษย์จากขุมพลังชั้นสามเท่านั้นแถมอีกฝ่ายยังคล้ายมีอายุได้แค่ยี่สิบห้าปี อะไรกันต้วนหลิงเทียนนั่น มันยังแข็งแกร่งกว่าเหลยจงอีกงั้นเหรอชวีชิงที่สงบอารมณ์ลงได้ก่อนหน้าอดไม่ได้ที่จะผงะ มันพึมพำออกมาเบาๆการปะทะของพวกมันเป็นเหลยจงที่เตรียมพร้อมและชิงลงมือก่อน ทว่าต้วนหลิงเทียนนั่นกลับชกออกทีหลังแต่สามารถต้านทานพลังหมัดเหลยจงได้อย่างทัดเทียม นั่นหมายความว่าพลังหมัดของต้วนหลิงเถลียนเทียนผู้นั้นย่อมสูงส่งกว่าหมัดของเหลยจงที่เร่งเร้าสภาวะมาพรั่งพร้อม หากมันอยู่ในระดับเดียวกับเหลยจงอาศัยการชกออกอย่างไร้เรื่องราวเช่นนั้นย่อมไม่อาจทานรับหมัดเหลยจงได้แน่ หากจะเปรียบเทียบกับสัวเยเวียแล้วนับว่าชวีชิงอ่านเรื่องราวได้ปรุโปร่งกว่าเยอะ ต้วนหลิงเทียนเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัด คล้ายจะตอบรับข้อสันนิษฐานจากการพึมพำของชวีชิง ปฐมพลังฟ้าดินเหนือร่างต้วนหลิงเทียนที่เพิ่งควบรวมได้เมื่อครู่ในที่สุดตอนนี้ก็ควบแน่นแล้วเสร็จใช้ปรากฏการสำแดงพลังท่ามกลางสวรรค์และโลกออกมาพอดิบพอดี ปรากฏเงาร่างมังกรโบราณ หนึ่งพันสองร้อย ตัวก่อเกิดขึ้นกลางฟ้าประหนึ่งมีสภาพทั้งหลายสง่างามเปล่งไอพลังเกรี้ยวกราด ปรากฏการสำแดงพลังท่ามกลางสวรรค์และโลกครานี้ย่อมเฉลยให้ผู้คนรับทราบกันทั่วหน้าว่าหมัดรุ่นรุ่นนี้ของต้วนหลิงเทียนอัดแน่นไปด้วยพลังความแข็งแกร่งของมังกรโบราณ หนึ่งพันสองร้อย ตัว หากเปรียบเทียบกับพลังความแข็งแกร่งมังกรโบราณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ตัวของเหลยจงแล้วยังเหนือกว่ากันถึงหนึ่งร้อยมังกรโบราณ นั่นคือพลังความแข็งแกร่งของมังกรโบราณหนึ่ง สองร้อย ตัว ด่านพลังผันแปรธรรมชาติขั้นที่สามของต้วนหลิงเทียนมอบพลังความแข็งแกร่งให้เขาได้สี่ร้อยมังกรโบราณ แนวคิดลมขั้นสูงระดับสามก็เทียบได้กับความแข็งแกร่งของมังกรโบราณสี่ร้อยตัว แนวคิดดินขั้นกลางระดับเก้าและแนวคิดกระบี่ขั้นกลางระดับเก้านั้นรวมแล้วเทียบได้กับความแข็งแกร่งสองร้อยมังกรโบราณ และที่เหลือนั้นเป็นแนวคิดสายฟ้าขั้นสูงระดับหนึ่งที่สามารถมอบพลังความแข็งแกร่งให้ต้วนหลิงเทียนได้อีกสองร้อยมังกรโบราณจึงทำให้ผลรวมพลังความแข็งแกร่งทั้งสิ้นเป็นหนึ่ง สองร้อยมังกรโบราณ ถูกแล้ว แนวคิดสายฟ้าของต้วนหลิงเทียนบังเกิดความก้าวหน้าไปไม่น้อย หลังจากวันนั้นที่ข้าเหลยจวินได้สำเร็จด้วยการปะทะโดยตรงกับผู้ใช้แนวคิดสายฟ้าขั้นสูงทำให้ต้วนหลิงเทียนบังเกิดสำนึกรู้บางอย่างจนประสบผลสำเร็จในการยกระดับแนวคิดสายฟ้าขั้นกลางระดับเก้าไปสู่แนวคิดสายฟ้าขั้นสูงระดับ หนึ่ง ปงงง เสียงสนั่นลั่นดังขึ้นอีกครั้งเมื่อปรากฏการสำแดงพลังท่ามกลางสวรรค์และโลกของต้วนหลิงเทียนเปิดเผยออกอัศนีสีม่วงรอบตัวหมัดก็คล้ายจะมีชีวิตชีวามากขึ้น ยิ่งมายิ่งฟาดผ่าทวีความเกรี้ยวกราด และตอนนี้เองต้วนหลิงเทียนที่เสียเปรียบด้านสภาวะก่อนหน้าหลังจากต้านทานรับหมัดได้สักพักความมีเปรียบของพลังที่เหนือกว่าก็เริ่มหวนกลับมาพลังความแข็งแกร่ง หนึ่งพันสองร้อย มังกรเริ่มโต้กลับ เมื่อฟื้นจากสภาวะเสียเปรียบได้สำเร็จพลังความแข็งแกร่ง หนึ่งพันสองร้อย มังกรโบราณของต้วนหลิงเทียนก็โถมทันซัดกับพลังความแข็งแกร่งหนึ่ง หนึ่งร้อย มังกรโบราณของเหลยจงตรงๆขยี้ บทขยี้อย่างราบคาบ ปะเป็นไปมิได้เหลยจงที่ถูกหมัดต้วนหลิงเทียนวัดจนแขนกระเด็นก็รู้สึกปวดแปลบที่กำปั้นอย่างแรงอย่างไรเสียเหลยจงก็ไม่ได้กรีดร้องโหยหวนเพราะความเจ็บปวดอะไรมันเพียงสบทออกมาด้วยความไม่เชื่อสองตาเบิกโพลง ศิษย์จากขุมพลังชั้นสามคนหนึ่งกลับต้านรับหมัดของมันที่ชิงลงมือก่อนและมีเปรียบด้านสภาวะได้ แต่ก็ไร้สำคัญอะไรเพราะไม่ว่าเหลยจงจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ความจริงที่ว่ามันอ่อนแอกว่าต้วนหลิงเทียนและความจริงที่ว่ามันถูกซัดกระเด็นจนบาดเจ็บก็ไม่อาจหนีพ้น อากกหลงจงที่ถูกต้วนหลิงเทียนซัดก็ถูกพลังสะท้อนอีกระลอกอัดร่างปลิดปลิวกระเด็นร่างม้วนตลบไม่เป็นท่าในอากาศคนกระเด็นไปกว่าร้อยมีค่อยพยุงตัวหยุดรั้งร่างได้อีกครั้งมันยังกระอักโลหิตคำโตออกมาหลายคำ ขาข้าบาดเจ็บขาข้าผู้นี้ถูกศิษย์จากขุมพลังชั้นสามทำร้ายบาดเจ็บมันยกมือขึ้นมาปาดเช็ดโลหิตที่มุมปากลูกตาของมันสั่นระริกริเล็กเมื่อเห็นแขนเสื้อเปรอะเปื้อนโลหิตสีแดงร่างแน่นิ่งอึ้งค้างไปทันใด อย่างไรก็ตามคล้ายมันจะสังเกตเห็นบางสิ่งบางอย่าง ไม่นานมันก็คืนสติจากอาการอึ้งเลื่อนลอย นั่นเพราะมันตระหนักได้ว่าต้วนหลิงเทียนศิษย์ที่มาจากขุมพลังชั้นสามนั้นมิได้หยุดมือแต่อย่างไรอีกฝ่ายยังลงมือต่อเนื่องสืบต่อ ลูกตาต้วนหลิงเทียนเย็นเยือกลงหลังจากชกหมัดไปแล้วเท้าขวาก็สืบไปเบื้องหน้าครึ่งก้าวประตูพลังท่าร่างมังกรทยานผ่านก้าวสวรรค์แหวกฟ้าเข็นฆ่าไปอย่างอำมหิตฉับไว ลูกตาทั้งสองยังเปล่งประกายดำมืดท่วมท้นไปด้วยเจตนาฆ่าฟัน ในสายตาของต้วนหลิงเทียนการที่เขาจะลงมือสังหารยอดฝีมืออันหนึ่งของขุมพลังชั้นสองผู้นี้ไม่ใช่แค่เพราะคิดลงโทษในความประมาทของอีกฝ่ายเท่านั้นยังเป็นเพราะเขาต้องการประกาศจุดยืน ตอนนี้มีผู้คนมากมายเริ่มมารวมตัวกันในโถงถ้ำมหึมา ในหมู่พวกมันก็เต็มไปด้วยศิษย์นิกายอูฉางนิกายเมฆเหินและวังอุดรธมิน ปง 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 ตอนนี้ภาพเรื่องราวทั้งหลายคล้ายเงียงเสียงเดียวที่ดังมาจากร่างต้วนหลิงเทียนที่ย่ำอากาศจนแตกระเบิดปราดไปหาเหลยจงอย่างว่องไว ทุกย่างก้าวที่สนั่นลั่นออกดั่งอัศนีฝาดผ่าในหูเหลยจงก็ไม่ปานเสียงความตายที่ใกล้เข้ามาทุกขณะ ยังผลให้สีหน้าของมันซีดลงไปอย่างเห็นได้ชัด